สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆสมาชิกนะคะ วันนี้ก็มาเจอกันเช่นเคยนะคะกับสาวอรนะคะ เลขเด็ดกับแนวทางลาวพัฒนานะคะ ในงวดของวันที่ 1 นะคะ เดือน กุมภาพันธ์นะคะ 2566 นะคะ เดือนนี้นะคะเริ่มต้นเดือนแห่งความรักนะคะพี่ๆ เดือนกุมภาพันธ์นะคะ น้องแอดก็ขอให้ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมแนวทางที่น้องแอดให้ไปนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะเฮงๆ ปังๆนะคะ ในเดือนนี้ ก่อนไปรับชมนะคะ ก็ฝากพี่ๆสมาชิกนะคะ กดไลค์ให้น้องแอดด้วยนะคะ แล้วก็ท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามนะคะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ ทางช่องจะได้มีกำลังใจนะคะ มานำเสนอแนวทางนะคะ ตัวเลขเด็ดๆนะคะ มาแบ่งปันพี่ๆสมาชิกนะคะ สำหรับในงวดที่ผ่านมานะคะ พี่ๆงวดที่แล้ว ขออนุญาตสรุปผลงวดที่แล้วให้รับชมกันก่อนนะคะ ก่อนมารับชมแนวทางของวันนี้ งวดที่ผ่านมานะคะ วันที่ 30 นะคะ พี่ๆน้องแอดให้เด่นที่ 1 กับ 0 นะคะ พี่ๆงวดที่ผ่านมาท่านใดนำไปเป็นแนวทางน้องแอดก็ยินดีด้วยนะคะ 1 ไม่มานะคะ พี่ๆ 0 มานะคะ ตัวเด่นวิ่งรูดเม็ดเดียวที่ 0 สำหรับผลที่ออกงวดที่ผ่านมานะคะ 77 20 59 นะคะ พี่ๆก็เข้าไปในเลขล่างนะคะ ชุด 4 ตัว 20 นะคะ มาในสายรูดวิ่ง มาในตัวกลับนะคะ เป็นตัวที่น้องแอด เน้นให้ด้วยนะคะ 02 นะคะ มาในเลขล่างชุด 4 ตัวนะคะ ก็ยินดีกับพี่ๆสมาชิกด้วยนะคะ เข้าตัวที่น้องแอดเน้นให้นะคะพี่ๆเนาะ ก็ยินดีด้วยอีกครั้งนะคะสำหรับตารางนะคะ ตารางเข้า 777 นะคะ แล้วก็มาเป็นตัวเด่นนะคะ เด่นน้องแอดให้เด่นที่ 0 กับ 1 นะคะในตาราง แล้วก็หลัก 9 ก็มานะคะพี่ๆขาดแค่ 5 ตัวเดียวกับ 2 นะคะในตารางเนาะ ก็ฝากตามด้วยนะคะของงวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์นะคะ ชื่นชอบ แล้วค่อยนำไปเป็นแนวทางนะคะ เดี๋ยวมารับชม แนวทางนะคะของวันที่ 1สำหรับวันที่ 1 นะคะพี่ๆวันที่ 1 นะคะ เดี๋ยวมาดูตารางกันก่อนนะคะ ตารางน้องแอดก็จะมี 5 มี 6 มี 9 มี 2 นะคะ แล้วก็ มี 8 มี 4 นะคะพี่ๆสำหรับตาราง กำลังวันนะคะ เด่นในตารางนะคะ เด่นในตารางเด่นที่ 5 เด่นที่ 5 กับ 9 นะคะพี่ๆน้องแอดยังชอบ 5 กับ 9 นะคะงวดนี้ ท่านใดชื่นชอบนะคะก็ลอง จับไปเป็นแนวทางได้นะคะ2ตัวนี้ตัวเด่น ในลาวพัฒนานะคะวิ่งรูด เม็ดเดียวนะคะ5นะคะงวดนี้ แต่ถ้าพี่ๆสมาชิกท่านใดไม่ชอบ5นะคะก็ เอา 9นะคะไปวิ่งไปรูดแทนได้นะคะ2ตัวนี้น้องแอดว่าน่าจะยังอยู่นะคะ ถ้าไม่มาคู่ก็มาตัวใดตัวหนึ่ง ลองวิเคราะห์ดูนะคะถ้าชื่นชอบ สำหรับตัวที่น้องแอดชอบนะคะในสูตรนี้ สูตร1เม็ดเดียวนะคะสูตรนี้ เน้นรูดแล้วก็วิ่ง น้องแอดชอบนะคะคู่แรก ตัวเด่นคู่กันนะคะ59 58 52แล้วก็54 51สำหรับแนวทางนะคะวันนี้ลาวพัฒนา ถ้าชื่นชอบอย่าลืมจดไว้แคปไว้นะคะสำหรับ สูตร1เม็ดเดียววันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมจับตารางไปเป็นแนวทางนะคะพี่ๆสำหรับคลิปนี้นะคะน้องแอดต้องลาไปก่อนนะคะไว้เจอกันใหม่ใน คลิปหน้านะคะโค้งสุดท้าย เดี๋ยวน้องแอดจะเจาะเน้นให้อีกทีนะคะสำหรับ สูตรนี้ก็ลาไปก่อนนะคะไว้เจอกันใหม่ในโค้งสุดท้ายค่ะสวัสดีค่ะ